สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมโดยประมาณสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวภาพรวมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีมะเมียค่ะ โดยที่เราจะแบ่งช่วงของการตีความออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆนะคะ ตามช่วงเวลาที่คุณเห็นอยู่นี้เลย เราให้สัญลักษณ์ความหนักเบาไม่เท่ากันค่ะ เหลือง เขียว แล้วก็แดงนะคะ ให้คุณเห็นแนวโน้มว่าภายในหนึ่งปีเนี่ย แต่ละช่วงมันจะมีดีมีเสียที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งของลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับคลิปภาพรวมของดวงเมืองที่เพิ่งทำจบไป เริ่มจากมกราคมถึงเมษายนนะคะ เราให้ภาพรวมเป็นโซนสีเหลืองค่ะ เปรียบได้กับนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังอยู่ในดินที่เย็นค่ะ แล้วก็พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมารับแสง ความรู้สึกนะคะ คือมีแรงขับเคลื่อนอยู่ภายในค่ะ แต่ว่ายังขยับได้ไม่เต็มที่ เสียงในหัวนะคะ คุณจะไม่อยากฝืนในสิ่งที่คุณต้องอดทนมานานอีกต่อไปแล้ว ซึ่งช่วงรอยต่อนะคะ ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะ ดาวในจักรราศีส่วนใหญ่ของพวกคุณนะคะ ไปรวมตัวกันอยู่ในภพสุภะ ซึ่งนั่นหมายความว่าบางคนนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกค่ะ จู่ๆก็อาจจะอยากทิ้ง อยากจบ อยากเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของอาชีพการงานหรือว่ากับใครบางคนนะคะ จะถูกทดสอบอย่างแรงเลยแหละค่ะ ว่ายังมีความสำคัญต่อชีวิตคุณจริงๆอีกหรือเปล่า บางคนนะคะก็ตัดสินใจเด็ดขาดอะไรไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตัดความสัมพันธ์กับบุคคลนะคะ หรือว่าตัดจบพันธสัญญาเรื่องของงาน เช่นเวลาออกจากงานหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือบางคนก็อาจจะแค่นะคะ เรียนจบหลักสูตรที่สนใจ หรือแค่ปิดจบโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าภาระเก่าๆนะคะ ที่ฉุดรั้งคุณมานาน หรือไม่แผนที่เคยวางไว้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ หยุดเพื่อที่จะวางแผนใหม่ก็เป็นไปได้ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ละคนนะคะ ความหนักเบาจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วย กำลังอยู่ในวาระของการปลดปล่อยตัวตนเก่าๆนะคะ เพื่อจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เหมือนต้นไม้นะคะ ที่ใบใหม่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็ต้องสลัดใบเก่าทิ้งไปก่อนเหมือนกัน นี่คือช่วงที่พวกคุณกำลังเปลี่ยนชั้นของพลังงานชีวิต หรือว่าถ้าใครนะคะคุณผ่านเรื่องหนักต้องตัดสินใจเด็ดขาด ตัดสิ่งที่ไม่ได้สอดคล้องกับเส้นทางของชีวิตคุณอีกต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นแผลนะคะก็เรียกว่าแผลยังสดอยู่เลยค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องยากหรือว่าหนักอะไรกันมา เมื่อดาวย้ายเข้าสู่ภพสู่ภะนะคะ ตำแหน่งของอนาคตค่ะ ความหวัง การมองการไกล แล้วก็เป้าหมายใหม่ๆในชีวิตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คุณจะรับรู้นะคะว่าใครอยู่เคียงข้างของคุณได้จริง ความสัมพันธ์ที่แท้นั้นไม่ใช่เพียงแค่เครือข่ายที่พูดดีกันต่อหน้า แต่ว่าคุณเองนะคะก็จะได้เรียนรู้ว่าการนิ่งเนี่ยมันดีกว่าการที่จะตอบโต้ เมื่อคุณผ่านบททดสอบนี้ไป แต่ว่าการเริ่มต้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ด้วยหลายเหตุปัจจัยค่ะ ทั้งการโคจรที่ผิดปกติของดาวหลายดวงนะคะ ที่ยังมีผลต่อเนื่อง มันคือช่วงหรือว่าจังหวะที่ยังเป็นโซนสีเหลืองอยู่ จังหวะแห่งการชะลอตัวนะคะ ก็เพื่อให้คุณได้มีเวลาทบทวนกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปค่ะ เพราะว่าไม่ว่าปลายปีนะคะ คุณจะตัดอะไรออกไปหรือว่าเลือกอะไรใหม่เข้ามาแทน บางอย่างก็อาจจะยังทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ด้วยส่วนหนึ่ง บางอย่างก็ยังไม่ได้พร้อมซะทีเดียวนะคะ บางคนนี่อาจจะยังต้องการเวลาในการตั้งหลักปรับตัว จัดเรียงลำดับความคิดตัวเองใหม่ ซึ่งก็มีด้านที่ดีรออยู่เยอะนะคะ หลังจากปีใหม่ไปแล้ว อย่างน้อยนะคะ คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ๆได้ชัดมากขึ้น มีแรงที่จะกลับมาฟังเสียงเรียกร้องของหัวใจของตัวเองได้มากขึ้น เริ่มที่จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้บ้าง หรือว่าเริ่มได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานาน ความสัมพันธ์ที่ยังคงเหลือหลังจากนั้นนะคะ จะยิ่งมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปรับตัวเข้ากันได้ดีขึ้น การเงินหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะ ถึงจะมีการไหลเวียนมีความคล่องตัวค่ะ มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้เริ่มวางรากฐานความสำเร็จที่จะไปมีผลหลังสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่สว่างไสวมากๆ ช่วงแรกนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของการพัฒนาอยากเปลี่ยน แล้วก็การตั้งเป้าหมายใหม่ๆ เหมาะที่จะมีการขับเคลื่อนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทำทุกอย่างให้มันเหมาะกับพลังงานที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ดีที่สุดค่ะ อย่าไปฝืนมัน หลายสิ่งอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้ดีเพราะว่าการเร่งรีบ ถ้าทำไม่ถูกที่ไม่ถูกจังหวะเวลา แล้วก็ไม่เหมาะกับตัวตนที่แท้จริงเนี่ย ต่อให้คุณจะเริ่มได้ มันก็จะไปอย่างไม่มั่นคงอยู่ดีค่ะ เพราะว่าการโคจรของดาวในช่วงนี้นะคะ กำลังเหมือนจัดองค์ประกอบชีวิตของพวกคุณให้มันเข้าที่เข้าทาง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังถูกตั้งศูนย์ถ่วงใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือว่าปล่อยอะไรออกไปจากชีวิตแล้วก็ตาม สิ่งที่เหลืออยู่นี่แหละค่ะ มันคือสิ่งที่มีค่ากับคุณจริงๆ เราอยากให้คุณเริ่มด้วยการดูเส้นทางข้างหน้าให้มันทะลุปุโป่งให้ได้มากที่สุดก่อน ไม่จำเป็นต้องพร้อมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆก้าวเดินอย่างมั่นคง จะรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ที่คุณดูแล้วเนี่ยมันไม่วนซ้ำกลับไปเส้นทางเดิม เพราะว่าการแข่งขันหลังจากนี้นะคะ มันจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้ถึงขั้นปิดจบหรือว่าโยกย้าย ก็จะอยู่ในภาวะที่คุณจะต้องรับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน งานอาจจะเยอะ อุปสรรคที่เข้ามาหลายทิศหลายทาง ชีวิตมีการขับเคลื่อนได้จริงนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ หรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปอาจจะรู้สึกว่ามันให้ผลกลับมาช้ากว่าที่คุณคิด และถึงแม้นะคะ สนามพลังชีวิตของพวกคุณเนี่ย มันจะเริ่มเปลี่ยนหลังจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ดาวเสาร์เขาจะย้าย จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก สอง ปีครึ่งเลยนะคะ จากที่กุมร่วมกับราหูเนี่ย แล้วก็ย้ายไปอยู่ในภพวินาศแทน แต่ว่าการโคจรของดาวใหญ่หลายดวงยังไม่อำนวยค่ะ ก็จะเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งนี่ก็คงยังไม่ใช่นะคะ แต่ให้คุณรับรู้ไว้ค่ะว่าจุดเริ่มต้นใหม่ๆที่สำคัญมันมีรอคุณอยู่ตรงหน้า ในบรรดาพวกคุณนะคะ ก็จะมีอยู่สองสถานะค่ะ คือทั้งยังที่ต้องจัดระเบียบชีวิตนะคะ ทบทวนเป้าหมาย ตั้งหลักกับเรื่องที่เพิ่งผ่านไป กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือทนแรงขับเคลื่อนภายในตัวเองไม่ไหวค่ะ จนต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง ทำด้วยทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้พร้อมด้วยก็ตามนะคะแต่ว่าคุณจะเริ่มมองโอกาสนะคะ มองอนาคตด้วยสายตาของคนที่มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าราหูนะคะ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายออกไปเนี่ย ก็จะให้พลังงานของความทะเยอทะยาน กล้าที่จะลองออกจากกรอบเดิมๆ คุณลองสังเกตพลังงานของตัวเองกันในช่วงนั้นนะคะ แค่ว่าอย่าเพิ่งเริ่มที่จะรีบแบบก้าวกระโดดค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะไปเร่งเอาผลสำเร็จ จังหวะชีวิตของคนเราไม่เท่ากันนะคะส่วนมฤตยูเนี่ยก็จะให้บทบาทของช่องทางการเงินใหม่ๆค่ะ ที่พวกคุณแต่ละคนจะเป็นผู้สร้างเส้นทางนั้นเอง เมื่อใดนะคะที่คุณกล้าขยับ สนามพลังใหม่ๆของคุณก็จะเปิดตามนะคะ และสำหรับบางคนนะคะที่เส้นทางใหม่ๆที่คุณเลือกทำนั้นน่ะ มันอาจจะมีผลไปกับคุณตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ บางคนกล้าเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ ทั้งที่อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียว แต่ว่าถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ ต้นทุนนี้อาจจะมีเพียงแค่นะคะ บทเรียนกับประสบการณ์เก่าๆที่สะสมมา บางคนเริ่มนะคะกับการค้นหาทักษะความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สิ่งที่สนใจมานานก็อาจจะเพิ่งมีโอกาสได้ทำ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามค่ะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเปิดตัวที่ดี เพราะว่ามันก็สอดคล้องกับดาวประจำราศีของพวกคุณเองด้วยนะคะ ดาวอังคาร ที่จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆหลุดออกจากสิ่งที่อึดอัด กำลังเปลี่ยนเส้นทางพลังงานของชีวิตตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง หลังปีใหม่นะคะก็เหมือนกับว่าคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ไปด้วยค่ะซึ่งคุณก็อาจจะต้องช่วยเสริมนะคะด้วยการพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปบ้างเพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานใหม่ๆค่ะ เช่นว่าเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราวปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจะที่บ้านหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้นะคะหรือการไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมใหม่ๆเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนมุมมองกัน หรือนะคะใครที่ตั้งใจที่จะเคลียร์สิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าจะยิ่งดี เพื่อมีพื้นที่ว่างให้กับพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามา และในขณะเดียวกันนะคะด้วยอิทธิพลของดาวพุธก็จะนำมาซึ่งการเจรจาติดต่อนะคะการพูดคุยการปรึกษาหรือว่าเรื่องที่ค้างคากับใครบางคนเนี่ยก็อาจจะกลับมาทำให้คุณจะต้องจัดการคลี่คลายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสะสางด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เช่นว่าข้อตกลงสัญญาหรือว่าวาระที่ต้องมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งหรือคนรู้จักเก่าๆกลับมาพูดคุยเรื่องงานกันก็ได้ เคลียร์ความเข้าใจปรับความเข้าใจกับใครบางคนก็ยังได้ค่ะ อารมณ์มันจะประมาณว่านะคะเรื่องราวที่เคยเงียบไปแล้วเนี่ยทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบมันจะเริ่มกลับมาให้คุณจะต้องสื่อสารมีการตอบสนองนะคะเป็นไปได้นะคะทั้งที่อาจจะมีญาติพี่น้องใครบางคนเนี่ยยกเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูด เรื่องค้างคาความไม่ลงตัวในครอบครัวเช่นว่าการจัดการเรื่องของทรัพย์สินมีเรื่องให้ต้องตกลงกันระหว่างพี่ๆน้องๆงานที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่ายนะคะอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดได้มันจะทำให้เกิดความล่าช้าตรงนี้ก็ไม่ควรประมาทบรรยากาศในช่วงแรกนี้นะคะยังไม่ถือว่าราบรื่นนักที่คุณจะพูดทุกสิ่งที่คุณคิดแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งที่คุณได้ยินค่ะ คนรอบข้างเราเน้นว่าบางสถานะเท่านั้นนะคะที่อาจจะยังมีเจตนาที่แอบแฝงอยู่ และกับบางสถานะคุณควรพูดเท่าที่จำเป็นค่ะ ดูคนให้ออกมองให้เห็นในความจริงนะคะถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกพูดออกมาก็ตาม คุณจะรับรู้ได้ค่ะว่าการขับเคลื่อนเนี่ยมันยังติดติดขัดขัดได้อยู่ในบางเรื่อง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันหรือว่าในอีกมุมหนึ่งนะคะการสื่อสารการแก้ปัญหาร่วมกันนี่แหละค่ะมันอาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงนะคะให้เครือข่ายสังคมของคุณที่ทำงานอยู่ด้วยนั้นเติบโตมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินคู่ครองคู่หุ้นส่วน ทิศทางนะคะจะมีการวางแผนเรื่องของการเงินการทำงานที่เข้าสู่โหมดที่จริงจังมากขึ้น เพราะถือว่าคุณนะคะได้ผ่านช่วงคัดกรองหนักๆกันมาแล้วทั้งเรื่องของรายจ่ายนะคะที่เดี๋ยวจะมีเหตุให้คุณจะต้องหมดไปในช่วงส่งท้ายปีนี้กัน หรือใครที่บางคนต้องออกไปจากชีวิตคุณเพราะด้วยพลังงานเริ่มที่จะไม่สอดคล้องกันอีกต่อไป หลังปีใหม่ไปแล้วนั่นแหละค่ะ คนที่ยังอยู่เคียงข้างคุณจะมีแต่คนที่คุณสามารถพึ่งพาได้จริง และคุณได้เจอคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางที่คุณเลือกหลังจากนั้น และบางคนนะคะก็อาจจะมองเรื่องของการลงทุนเพื่ออนาคต การศึกษาหาความรู้นะคะที่เป็นการเพิ่มพูนมูลค่าให้มันงอกเงยขึ้น รายจ่ายในช่วงแรกของปีนะคะ ถ้านอกเหนือจากที่คุณจะต้องจ่ายประจำ ก็จะเป็นเพื่อการพัฒนาความรู้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อต่อยอดอาชีพ หรือว่าเป็นการสมัครหลักสูตรที่คุณสนใจ แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทอิทธิพลของราหูนะคะ สิ่งสำคัญคืออย่าเพิ่งทำอะไรตามกระแส โดยที่คุณยังมีข้อมูลไม่มากพอค่ะ เพราะว่าจากที่ควรจะได้ลาภผลคุณอาจจะได้รับบทเรียนแทน ทุกย่างก้าวยังไม่ควรประมาทนะคะ คุณจะค่อยๆเห็นนะคะ ผลของมฤตยูก็ต่อเมื่อ คุณขยับทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม สรุปภาพรวมของดาวในช่วงสี่เดือนแรกนะคะ จะเห็นว่ามีการขับเคลื่อนในสิ่งที่จำเป็นค่ะ เพื่อเป็นการวางรากฐานโดยส่วนใหญ่ ทั้งเป็นการสร้างใหม่แล้วก็สะสางสิ่งที่ค้างคาเก่าๆไปในตัว จุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆในช่วงแรกนี้แหละค่ะ ก็เหมือนเป็นการปักหมุดหมายใหม่ให้กับชีวิต บางส่วนนะคะก็จะเริ่มเห็นผลในช่วงที่สองต่อจากนี้ และบางส่วนก็จะไปส่งผลให้คุณเห็นในระยะยาว และก่อนที่จะเข้าสู่โซนสีเขียวนะคะ ช่วงที่พลังเริ่มผลิดอกออกผล เราขอใช้เวลาตรงนี้สั้นๆนะคะ ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งค่ะ การเปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นที่สองนะคะ เราเปิดแล้ว โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นค่ะ หลักสูตรหกเดือน ตามรายละเอียดที่คุณเห็นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ คุณสามารถลองเข้าไปฟังเนื้อหา หรือว่าทิศทางการสอนก่อนได้นะคะ ที่กลุ่มผู้สนใจเรียน กดเข้าไปที่ปุ่มสมัครหรือว่าจอยนะคะ จากหน้าช่อง YouTube นะคะ ตรงนี้ฟังจาก YouTube ค่ะ ค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถ้าใครฟังแล้วนะคะ ดูแล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เหมาะกับทางของคุณ ก็สามารถยกเลิกได้เลยนะคะ ในเดือนถัดไปไม่ได้มีข้อผูกมัด แต่ถ้าใครคิดว่าไปต่อได้ก็ค่อยมาสมัครหลักสูตร หก เดือนนะคะ วิชานี้นะคะจะทำให้คุณเข้าใจตัวตนที่แท้จริงจากข้างในเลยค่ะ รู้จักพลังงานของตัวเองนะคะ เป็นความเข้าใจที่ไม่ใช่แบบท่องจำนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถนำเอาความรู้ไปต่อยอดในรูปแบบของตัวเองกันได้ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้เลยค่ะ และเรานะคะจะเริ่มเรียนกันต้นปีหน้า ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ และพอมาถึงช่วงที่สองนะคะ พฤษภาคมถึงสิงหาคมโดยประมาณนะคะ เราจัดให้เป็นโซนสีเขียว พลังงานในช่วงนี้นะคะ เปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่แตกยอดค่ะ เริ่มผลิดอกออกผล พลังงานที่พุ่งขึ้นทุกทิศทุกทางนะคะ ดาวหลายดวงเองก็เริ่มกลับมาโคจรเป็นปกติได้มากขึ้น พลังงานชีวิตของพวกคุณจะกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นค่ะ นี่คือช่วงที่เริ่มเห็นผลตอบรับจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงกันไปก่อนหน้านี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะว่าช่วงแรกนั้นน่ะใครหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรกันไว้ บางส่วนก็จะส่งผลให้คุณได้เห็นกันค่ะ จุดสำคัญของช่วงนี้นะคะก็คือสนามพลังหลักๆของชีวิตนะคะ ดาวพฤหัสเขาจะย้ายตำแหน่งเข้าสู่ภพพันธุนะคะ เป็นตำแหน่งของรากฐานชีวิต อู่ข้าวอู่น้ำของพวกคุณค่ะ มาอยู่ในจุดที่ต้องสร้างความมั่นคงใหม่ๆให้กับชีวิตกันอย่างจริงจังอีกครั้ง ทั้งที่จับต้องได้แล้วก็จับต้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นการสร้างตัวตนในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย และจักรวาลเองนะคะ เขาก็จะค่อยๆสร้างโจทย์นะคะ ส่งบททดสอบมาด้วยค่ะ ให้คุณได้เห็นภาพไปด้วยค่ะว่า สิ่งที่คุณได้เลือกสร้างนั้นน่ะ มันรองรับกับเส้นทางใหม่ของคุณได้จริงแค่ไหน เหมือนกับว่านะคะ จุดนี้สำหรับบางคนนะคะ ยังไม่ใช่บทสรุปซะทีเดียวค่ะ ถ้าเส้นทางที่คุณเลือกทำมันยังไม่ได้เหมาะกับพลังงานที่แท้จริงนะคะ มันอาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่ถ้ามองว่าเป็นช่วงที่มีการขับเคลื่อนดีที่สุดของปีแล้วใช่ไหม ก็ถือว่าใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียโอกาสใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะทำอะไรควรรีบทำในช่วงนี้ อีกทั้งนะคะ ก็เป็นช่วงที่การเงินของคุณจะแข็งแกร่ง แล้วก็พลิกผันแรงที่สุดด้วย จะมีทั้งช่องทางโอกาสที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด เช่นว่าอยู่ดีๆนะคะ คนที่อยู่บนโลกออนไลน์ คลิปที่ทำก็อาจจะเป็นที่รู้จักกว้างขวางโดยบังเอิญค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดช่องทางโอกาสตามเข้ามามากมาย บางส่วนก็เป็นผลนะคะ ที่เกิดจากสิ่งที่คุณเริ่มบุกเบิกมาก่อนหน้านี้ เรื่องของผลประโยชน์เองที่มีปัญหาในช่วงแรกเนี่ย ถ้าก็ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้องนะคะ สะสางได้จริงเนี่ย มันก็จะแปรรูปมาเป็นรากผลตามมาได้ รวมไปถึงนะคะ ก็อาจจะมีการเจรจาต่อรองพูดคุยเรื่องของผลประโยชน์ และนำมาซึ่งการเซ็นสัญญานะคะ มันเป็นความมั่นคงทำให้คุณสามารถทำได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี หรือไม่ก็อาจจะมีงานพิเศษงานเสริมเข้ามาให้ได้ทำ การได้คู่ค้าที่ปรึกษาที่ดีค่ะ ที่จะมาช่วยชี้แนะนะคะ ช่วยขยายช่องทางโอกาส หรือว่ามีการลงทุนเพิ่มการต่อยอด หรือถ้าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายที่คุ้มค่า เพราะว่าจะมีสิ่งต่างๆตามมาภายหลัง คุณจะรู้สึกว่ามันมีพลังขับเคลื่อนที่แรงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฝืนเหมือนกับตอนต้นปีค่ะ ช่วงนี้บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลอันเนื่องมาจากการทำงาน เป็นช่วงที่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะคะ มีการนัดหมาย มีการติดต่อประสานงาน เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ มีโอกาสที่จะถูกชักชวนไปทำอะไรร่วมกัน แต่ก็จะนำมาซึ่งทั้งโอกาสแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ และบางส่วนนะคะที่เจ็บป่วยไม่สบายกัน พลังงานชีวิตก็จะกลับมาค่ะ เริ่มมีสุขภาพทั้งกายและใจที่แข็งแกร่งขึ้น บางคนก็จะหันกลับมาดูแลสุขภาพให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างจริงจัง อารมณ์ก็จะประมาณว่านะคะ เหมือนบอกกับตัวเองว่า ลงมือทำเลยสิ หรือว่าไม่อยากที่จะรอแล้ว การสร้างตัวตนใหม่ๆนี่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยนะคะ เพราะทุกการลงมือทำของพวกคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งสังคมเครือข่ายที่กว้างขวางมากขึ้นค่ะ การได้ยอดผู้ติดตามนะคะถ้าใครอยู่ในสายงานออนไลน์หรือว่าได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเป็นช่วงที่ทำดีจะมีคนมองเห็นค่ะได้รับโอกาสที่มากที่สุดแล้วในช่วงนี้มันเป็นเวลาที่คุณจะได้แสดงความสามารถศักยภาพกันได้อย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าคุณจะขับเคลื่อนตัวเองได้รูปแบบไหนก็ตามควรทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่องให้ได้มากที่สุดค่ะถ้าวางแผนได้ก็ควรทำให้ดีซะตั้งแต่ต้นปีนะคะหรือว่าทำในช่วงแรกให้ดีไว้เนี่ยแล้วก็รอไปเก็บเกี่ยวรากผลในช่วงที่สองก็ได้ และพอมาถึงช่วงที่สามนะคะกันยายนถึงสิ้นปีนะคะเราให้อยู่ในโซนสีแดง ถือว่านะคะเปรียบเหมือนกับฤดูการเก็บเกี่ยวแต่ก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเป็นการทั้งเก็บทั้งคัดแล้วก็การประเมินสถานการณ์ไปในตัวเลยแล้วก็มีมิติของการเบรกการชะลอตัวการคัดกรองเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัฏจักรใหม่ๆในปีในปีถัดไปด้วยค่ะ พลังงานด้านที่ดีนะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแบบตรงไปตรงมามากนัก เหมือนผลไม้นะคะที่เริ่มสุกแล้วก็จริงค่ะแต่ยังไม่ขายนะคะเอามาบ่มให้มันหวานนะคะยังไม่ได้นำสู่ออกตลาด มีหลากหลายอารมณ์มากเลยนะคะในช่วงนั้น และดาวสองดวงเด่นเลยนะคะที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในช่วงที่สามนี้ก็คือราหูแล้วก็ดาวพฤหัสเพราะว่าทั้งคู่นะคะขยับสนามพลังงานค่ะช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันมากด้วยนะคะเริ่มจากดาวพฤหัสก่อนนะคะที่เข้าสู่ราศีสิงห์ แล้วก็เป็นการจบการสร้างรากฐานแบบจริงจังไปแล้ว หลังจากนี้ก็คือการต่อยอดแล้วล่ะค่ะการนำประสบการณ์ที่สองนะคะมาตกผลึกเริ่มวางโครงสร้างใหม่ๆแต่ว่าอยู่ในช่วงทดลองนะคะเพราะว่าจุดที่สำคัญเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวโคจรส่วนใหญ่เลยนะคะดาวมากลับมาโคจรผิดปกติกันอีกครั้งค่ะ การให้ผลนะคะมันจึงกลับมามีการชะลอตัวในหลายๆเรื่อง เช่นว่าอยากเริ่มนะคะหรือว่าต่อยอดทำได้นะคะแต่ว่าจะเห็นผลช้า ลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะคะที่มีเข้ามาเนี่ยแต่อาจจะยังไม่ได้ยืนยันไม่ได้ confirm เรื่องของออเดอร์มันจะไม่เป็นไปดังที่คุณตั้งใจนัก เรื่องของโครงสร้างสิ่งใหม่ๆที่อยากจะทำนะคะอาจจะมีค่ะแต่ยังไม่ได้จังหวะที่จะเปิดตัว ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เองนะคะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ในภาวะที่มีความเปราะบางอีกครั้ง ความสัมพันธ์นะคะที่มีช่องโหว่เนี่ยอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องกลับมาคุยอย่างจริงจังค่ะเพราะว่าการย้ายของดาวใหญ่นะคะมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนสนามพลังงาน ใครหรือว่าอะไรที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่สอดคล้องกับพลังงานในช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหตุให้ต้องจบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะภาวะของดาวเสาร์เองนะคะก็จะนำมาซึ่งการเคลียร์การล้างสิ่งเก่าๆตัดทิ้งความกลัวความกังวลค่ะเหมือนปิดบัญชีสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ พูดง่ายๆก็คือนะคะ ภาวะที่ไม่พึงประสงค์มันจะกลับมา ตรงนี้ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วยที่จะได้รับผลที่แตกต่างกัน เช่นนะคะ งานหรือว่าสิ่งที่ทำเสร็จไปแล้ว มันอาจจะวนกลับมาให้คุณต้องแก้ไข มันไม่ใช่ความทุกข์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นความจริงที่คุณจะต้องเจอเพื่อให้คุณได้เติบโตแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม แค่ว่าเรื่องราวหรือว่าตัวบุคคลมันอาจจะเปลี่ยนไป แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีด้านที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ทำได้ดีในช่วงที่สองเนี่ย ก็จะมีลาภผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวได้อยู่ค่ะ แค่ว่าอุปสรรคมันอาจจะเยอะขึ้น ไม่ราบรื่นเหมือนช่วงที่ผ่านมา ออกแรงมากขึ้น แต่ก็ยังมีด้านที่ดีให้คุณได้เห็นได้ อยากให้คุณสังเกตนะคะ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ประกอบไปด้วยค่ะ รูปแบบมันจะมีส่วนที่คล้ายกันอยู่บ้างนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะต้องรับบทหนัก มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบสูงกว่าปกติ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยก็ได้ หรือว่ามีโอกาสที่เข้ามานะคะ แต่ก็จะเข้ามาพร้อมกับเงื่อนไขบางอย่าง ทุกอย่างนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะถูกบังคับให้ต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าปกติ ทำผลงานออกมาได้ดีเป็นที่ประจักษ์ แต่กลับไม่เป็นที่จดจำ และในขณะเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยสามารถใช้ความไม่ได้ดั่งใจนี้แหละค่ะ แต่กลับทำให้ค้นพบความถนัดความชำนาญในรูปแบบอื่นๆแทน เช่นนะคะ ทำงานได้ลึกขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้น วิเคราะห์สิ่งต่างๆได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เรื่องราวของความเหนื่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ในโซนสีแดงนี้เป็นช่วงที่จะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆ แต่ก็ด้วยเพราะความกดดันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้บางคนนะคะ ได้เจอในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ทำมาก่อน ซึ่งวิธีการตั้งรับนะคะ ที่ทำให้คุณผ่านโซนสีแดงนี้ไปได้อย่างไม่เหนื่อยนักก็มีค่ะ เริ่มจากนะคะ คุณลองสังเกตตัวเองในปีนี้กันก่อนเลยนะคะ ถ้าคุณผ่าน สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ มาได้อย่างไม่ได้หนักหนามากนักเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณมีการปูรากฐานกันมาดีกันพอสมควรค่ะ พอถึงช่วงที่จักรวาลเขาชะลอตัว คุณก็เหมือนมีบุญเก่าที่ช่วยประคับประคองนะคะ มีแรงหนุนจากตัวเองไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากนัก เราจึงไม่อยากให้คุณมองว่าโซนสีแดงนี้มันเป็นวิกฤตนะคะ แต่มันคือช่วงที่จักรวาลกำลังสะท้อนให้คุณเห็นว่า ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้เนี่ย คุณเติบโตมาถึงไหนกันแล้ว และอะไรในตัวคุณที่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วัฏจักรใหม่ของปีหน้า และหลังจากนั้นนะคะ ก็ลองจับสังเกตดูค่ะ ให้รู้ก่อนว่าควรชะลอเรื่องอะไร และควรไปเร่งขับเคลื่อนสิ่งใด มีจุดอ่อนข้อด้อยตรงไหนนะคะ หนึ่งก็คือเริ่มจากตั้งหลักการทำงานก่อนเลยค่ะ ไม่จำเป็นนะคะที่คุณจะต้องทำทุกอย่าง แต่คุณต้องเอาเวลานะคะมาทำในสิ่งที่จำเป็นจริงๆค่ะ พูดง่ายๆก็คือโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างสำคัญไปหมดเลย จัดลำดับให้ความสำคัญสิ่งต่างๆให้ชัดเจนค่ะ ฝึกที่จะทำให้น้อยลง แต่ว่าเน้นผลลัพธ์ที่แม่นยำนะคะ นี่ก็จะช่วยผ่อนแรงจากหนักให้เป็นเบาได้บ้าง และสองนะคะ ทำใจให้ปลอดโปร่งค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่หยุดนิ่งนะคะ ก็จะทำให้ความกลัว ความกังวลเก่าๆเนี่ยมันผุดขึ้นมาค่ะ ความคิดลบ ความรู้สึกที่ไร้ค่า ความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ดูแลจิตใจตัวเองกันให้ดีนะคะ เริ่มจากอย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ ถ้าไม่มีใครที่คุณพอจะไว้ใจได้เลยเนี่ย ก็ลองเขียนความคิดของตัวเองนะคะ ออกมาลงบนสมุดเลยค่ะ ตรงนี้เพื่อเป็นการลดแรงกดดันภายในนะคะ วิธีนี้ช่วยได้มากนะคะ เราแนะนำเลย หรือไม่ก็หาพื้นที่ที่สงบสงบนะคะ ให้ตัวเองได้พักความรู้สึกบ้าง อย่างน้อยๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็บอกตัวเองนะคะว่า บางอย่างที่เข้ามาในแต่ละวันนั้นน่ะ ก็เข้ามาเพื่อให้เราแค่รับรู้เท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ปล่อยเขาไป สาม นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ๆในวันที่ใจของคุณยังนิ่งไม่พอค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่โคจรผิดปกตินะคะ ความคิดที่อยากจะเริ่มทำในสิ่งที่เกินตัวมันเป็นไปได้ อยากเปลี่ยนเส้นทางแล้วนะคะ และก็อยากที่จะเห็นผลทันที อยากทิ้งสิ่งที่ทำอยู่โดยที่ไม่มีเหตุมีผล เหมือนว่าชีวิตนะคะ รู้สึกเหมือนจะมีไฟก็จริงค่ะ แต่มันเป็นไฟที่อัดอั้นนะคะ มันไม่ใช่ไฟที่มาจากความตั้งใจจริง ถ้าใครเข้าข่ายข้อนี้นะคะ เราขอให้คุณนะคะ รอค่ะ สัก สามถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วลองดูว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนก็นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่เราบอกไป และสี่นะคะ พึ่งพาคนรอบข้าง คนในครอบครัวให้เป็นประโยชน์ค่ะ จะมีใครบางคนนะคะ ที่เขาเข้ามาช่วยประคับประคองพลังของคุณ ไม่ใช่ว่าให้เขาทำแทนนะคะ แต่ว่าเป็นกำลังเสริมสำคัญค่ะ ไม่เหมาะนะคะ สำหรับคุณที่จะทำอะไรทุกอย่างในช่วงเวลานี้แต่เพียงลำพังนะคะ คุณต้องกระจายพลังงานด้วยส่วนหนึ่ง ห้านะคะ การเงินของคุณนะคะ แค่ต้องมีชั้นเชิงค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องประหยัดจนสุดโต่งนะคะ แต่ก็ต้องฉลาด รายได้มันจะมีเข้ามานะคะ แต่ว่ากระแสเนี่ยมันจะช้าลง รายจ่ายใหม่นะคะ จะมาจากสิ่งที่จำเป็น แต่ของที่ไม่จำเป็นนี้สิคะ จะดึงดูดคุณเป็นพิเศษเลยค่ะ วิธีที่จะรอดในสถานในสถานการณ์ในโซนสีแดงนี้นะคะ ก็คือใช้เงินตามคุณค่านะคะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์เด็ดขาดค่ะ และก็ไม่ควรลงทุนใหญ่ในช่วงปลายปี ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะขาดนะคะ แต่ก็แค่ต้องรู้จักจังหวะของการใช้ หก นะคะ ก็คือรู้จังหวะว่าโซนสีแดงนี้มันคือช่วงของการเก็บเกี่ยวนะคะ ไม่ใช่ช่วงของการปลูกหรือว่าสร้างใหม่ซะทีเดียว เมื่อคุณรู้เท่าทันสถานการณ์นะคะ คุณก็จะไม่ได้หงุดหงิดกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ และเจ็ดนะคะสุดท้ายค่ะสะสางสิ่งที่ค้างค้างก่อนเข้าถึงช่วงโซนสีแดงนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าคุณปล่อยมาถึงช่วงนี้นะคะมันจะหนักค่ะและมันก็จะกินเวลาของคุณไปโดยเปล่าประโยชน์ และปลายปีนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนคุณจะเห็นผลลัพธ์ตลอดทั้งปีได้อย่างชัดเจนก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกันไปอีกหนึ่งปีแล้วค่ะและสุดท้ายนี้นะคะวัฏจักรแห่งการเริ่มใหม่ บางช่วงนะคะเราอาจจะรู้สึกกดดันค่ะบางช่วงก็รู้สึกไม่แน่ใจ แต่ว่าทุกจังหวะนะคะล้วนแล้วเป็นบทเรียนจากจักรวาลเพื่อให้เราได้เข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนให้มากขึ้น ต้นปีเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องดึงจังหวะแล้วก็รอโอกาส กลางปีจักรวาลจะเปิดทางให้เราสร้างแล้วก็เข้าถึงโอกาสได้มากขึ้น และปลายปีเราอาจจะต้องอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกอย่างมีสติอีกครั้งยังไม่มีอะไรนิ่งสักทีเดียวค่ะเพราะวัฏจักรแห่งการตื่นรู้นี้นะคะไม่ใช่เพื่อให้เราเป็นคนเดิมแต่เพื่อให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่สว่างกว่าเดิม และเมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ขอให้นะคะพวกคุณวางสิ่งที่หนักๆไว้กับปีเก่ากันให้ได้มากที่สุดค่ะ ปลดปล่อยความกลัวความกังวลเก่าๆกันไปนะคะแล้วก็เปิดใจนะคะมองหาศรัทธาใหม่ๆให้กับตัวเองกัน ขอให้ทุกย่างก้าวของพวกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เต็มไปด้วยความมั่นคงในจิตใจค่ะไม่ใช่ตามกระแส จงอย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนมีแสงอยู่ในตัวเองกัน ซึ่งทุกๆการขยับของพวกคุณนะคะจักรวาลเขาก็จะขยับพื้นที่โอกาสให้คุณเสมอนั่นแหละค่ะ เราจะเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันหลังจากนี้ และขอต้อนรับคุณเข้าสู่ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงและก็เช่นเคยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจกดติดตามหรือว่าข้อความทักทายกันขอบคุณมากๆเลยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ